ตายผู้เดียว
มาแล้ว
เพิ่นยันตายผู้เดียวติ
เนาะ สบายดีเด้อป้าลุง เนาะ เนาะ
เอาในห้องเดียวดอกหอเออ
ล็อกแล้วเนาะ
งืดมันนี่เนาะ เพิ่นขุดแบบ
เออ จะหง่อยจะหง่อย ไฟเข้าไปยากนะจินี่
เนาะ ตีนยันเข้าไปแล้ว แล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
กู้ภัยมันมานะจินี่น่ะ
โทรนำมาหยุดบ่
ไปบุก แตกต่ำๆ พวกยูทูบ <laughs> ยูทูบแตกต่ำๆ บ่
แบกจะนี่แบกเด้อ จะนี่
เออ แม่นบ่ แบกแล่น ฮู้แหละ คดอยู่จัก <laughs> เนาะ จังนี้ เออ บ่ ฮู้แหละ คดอยู่จัก เออ ฮู้คดอยู่จัก เนาะ ฮะ เออ ดิ คดอยู่บ่ลูกบ่ โอ้ เบิ่งในใบยกคอน่ะ กระแดกระแดกระแดขึ้น <laughs> บ่ ลูกพลังเหรอ แม่นบ่ลูกพลัง พลังเตียงอะนะ <laughs> พลังเตียงเลย
ตู้คือบ่ทำดิ
เอ๊ะ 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 บ่ลูกบ่ แม่นบ่ พลังเตียงบ่ <laughs> พลังเตียงบ่
ไม่ว่าเราคิดก่อน ไม่ว่ายังถึงเมือง
เอาละ เอ้ย พลังเตียงบ่ จะไปรับไอ้ทิดเด้อ ไปรับเลยทิดเด้อ เออ น่ะ ไปรับไอ้ทิดเด้อลูกเด้อ รับแทนแม่อ้วนให้เด้อ ไปส่งไอ้ทิดพร้อมเด้อ มาส่งไอ้ทิดพร้อมเด้อ เด้อ มาส่งไอ้ทิดพร้อมเด้อ เด้อ ไปรับมาแล้วก็มาส่งพร้อมเด้อ ส่งฮอดเฮือนเด้อ เอ้ย เอ้ย ช่าง เด้อ
มาฮอดนี่ เออ ถามเมื่อว่ามัน พ้องกันเด้อจ้ะ
เด้อ มาส่งไอ้ทิดเด้อ
ไข่อยู่เฮือนพุ่น ถึงมาส่งขายเครื่องก่อน จังหน่อยจัง
นะ มันบ่อีดอก มันจะกูย่านมันย่างเมื่อหายกู เนาะ เออ อีหล่ากูมาส่งอ้ายเด้อ เออ
ให้ทิดย่างมาเด้อ
เด้อลูกเด้อ มาส่งอ้ายเด้อ มาส่งอ้ายเด้อ เออ เหรอ
เอาไปละ เขาบอกว่านี่แม่เฮาใช้ทานนะ
เนาะ ไม่เอาไปใช้นะว่ะ ไอ้ทิดอ่ะ ไม่เอาไปใช้นะว่ะ เอ้ย เอ้ย คนอยากลุกเฮ้ย คนอยากลุกเฮ้ย อะจ๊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 ะ อยากกินตำเมืองไข่กับหมากกระถิน
น่าสิว่าเห็นกู
อะจ๊ะ มันอยากกินไปไปซั่นดอก เนาะ เนาะเฮ้ย แม่นบ่เฮ้ย หมาน้อยไผเด้นี่นะ แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ ลูกไผวะ แม่นบ่ เออ ดิ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ สบายดีเด้อป้าลุง นี่
สบายดี เห็น
เธอน่ะ เข้าบูบูเลยนะเธอน่ะ นี่กอดเอา นี่กอดเอา นี่
โอ้
ว้าย จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
เนี่ยลายดีเนาะ ลายกะ
จุ๊บ เนาะ แบบเป็นหญ้านั่นนะ หญ้า
หญ้า
หญ้ายกตัวแม่นะ อีหยัง ฮะ อื้ออะไร โดยแหละ ไปสิอื้อ <laughs> โดยแหละ ไปสิอื้อ โอ้ย อยากลุกบ่ อยากลุก อยากลุก อีหล่าอยากลุกบ่ลูกบ่ อีหล่าอยากลุกบ่ลูกบ่
อุ้มหัวแน่นอนเลยนี่
ฮะ
อุ้มหัวแน่นอนเลยนี่
เล่นเมื่อยแล้วก็อยากนอนน่ะเนาะ
นอนตื่นแต่เช้าเลย
บอกให้ขี้แตกขี้แตนแถวนี้ฮะ ให้ขี้แตก เย้ ให้ขี้แตกขี้แตนนะ ฮะ บ่แม่นเจ้าบ่
พอเตียงอุ้มออกมาก็เบิ่งเลยว่ะ
ฮะ บ่ลูก
เต็มเบิดขา
บ่แม่นเจ้าบ่ ขี้แตกขี้แตนนะ แม่นบ่
ปั่นแล้วแล้วบ่เสือเจ้า
ว้าย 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 ดีใจเด้อนี่ ดีใจสิได้ลุกเด้อนี่
ไปกินนั่นได้หน่อยบ่
อยากกินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยน้อยๆ อยู่คลอง 2 คลอง 3 นี่เนาะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเด้อ อะไร อยากกินก๋วยเตี๋ยว อ้าวไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
แต่ว่าเจนี่
ไปวะไปวะ
ไปหาป้าแดงป่ะ
กินก๋วยเตี๋ยววะก๋วยเตี๋ยวเรือวะ
ไปหาแม่ชมพู่ป่ะไปบ่
ก๋วยเตี๋ยวเรือวะลูก
อยู่คลองโสงนี่อันอยู่ปทุมนี่
ก๋วยเตี๋ยวเรือวะ ที่หิวขึ้นพวกนี้มัน ใช่
เฮ้ยเจ๊สวัสดีป้าลุงแม่
ใช่
สวัสดี
ใช่ลูก
คุณเมตตาใช่
ลูกพอเตียงเลย สบายดีก่อนสีบายดีป้าลูกเลยลูก
สบายด
ไป ได้ลูกเลย
ไปบ่ ฮะ
ได้ลูกได้ดีใจบ่ มือน้อยๆเป็นเมนนี่
เฮ้ย
ส่งให้
อ่านจักก่อยเอาดูงั้น
ส่งให้เมื่อละ
กินคือเก่า
<laughs>
ก่อย
ตัวใหม่เลยคือเมื่อนั่นคือไปเห็นบอก
มาคืนนี้เลย
นี่เหรอ
มันสุกเลยอ่ะมันเหี่ยวเลย
โอ้ย
ชับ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 เลยงั้น ก่อยก่อยกินเลยงั้น
ไม่ได้กินปลาแดกปะ
ชับชับแล้วคนแท้เลยงั้นมันจัง ชับชับแล้วคนแท้
อืม
อยากเลย
ก่อน
แบบคนเขาจะพ่อเขาป้าเขาแล้วก็จะตายเนาะ มันเมื่อยอ่ะเมื่อยเข้าเมื่อยใส่แบบ
ทำไหมนี่
เออ
ไหนก็ช่วยลงสิ
เออ
เออมาอยากพูดไม่พอเลย
โดย
อืม
โดยนะลูกโดยขน่อย ขน่อยอยากกินแบบนั้นแหละ
ก็น่ามีเขียวอย่างสิ
คุณหน่อยขี้เกียจเขียว มันแบบว่าอยากอัน แบบจักใส่อันถาดก่อนก็ได้นะ
เคยกินหนังอ่ะ
แบบว่า
มีถั่วใช่เลยดิ
เออก็ใส่แล้วก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเจียวมันหลายก็ไปเอาอีกหน่อยนึง อันนี้ก็ขี้โลกอะบ่ได้ยอมได้
อืม
ถ้าบ่ขี้โลกนี่จักสิซ้ำได้ เอายัน <laughs> พากันหาได้ชมหาจะมีอย่างกิน แต่ท้องก็เริ่ม
ใครเน่แน่หนึ่งไงกินแล้วนะ
ใครแน่เลยกินแล้วนะถ้าว่าเพิ่นบ่กินนะคือเพิ่นนักแล้ว
น่าจะไปไป
เออ
หอยชะโลมอยู่ตรงบุกิน
ถ้าหอยจะล่มอยู่แล้วบ่กินท้องแต่ดีหน่อยหนึงเอาละ มีแฮงยดๆว่ะป่านนั้นว่าวิตู้เนาะเราก็อยากแซวแล้วแหละ อันคือข่อยก็
เพราะคันบ่มีหมูกินคันแบบว่าเฮาบ่เห็นน้ำตาเฮานะ
ก็บ่ยากเนาะ
ก็บ่อยากไปไหนนี่ประเด็นอยู่
บ่
โอ
คือแม่อ้วนคือกันแหละแม่อ้วนก็ว่านี่ใส่แต่สมห้อย
้
อ้วกแตกอ้วกแตนดิ เขาก็บ่อยาก
นี่กันนี่ก็หอยชะโลมอยู่แล้วบ่กินหอยชะโลมซะแล้ว
วันนี้กินซาลาเปาไปแล้วก้อนนึงได้กินยาละ กินม่วงไป
แต่ปลาแล้วก็มาขายบ้านเนาะ6,000เนาะอีกตลาดแดง5,000บ่
5,000ไปก้อนน้อยกว่านี้แต่ว่ามันแซ่บแหละอันนี้บ่แซ่บ กินเลยอยากอ้วก
แป้งมันบ่นี่แป้งมันบ่แน่น
แป้งมาเน็ตเร็วๆ
แต่งแบบผู้
มาเจนเนาะ เจนเอ้ยวะไปอยู่ห้องเลยเจนเอ้ยใส่เกิบบ่โดน เป็นไรเธอ หือ เป็นไร เอานั่งเธอก็ยังร้องอยู่เหรอ
เอาขี่บ่าเลยไหม
ขี่คอเลยเปล่า นั่งทั้งหัวไม่อ้วนนะเปล่าฮะ บ่ลูก
เข็มแน่นไม่ได้อ้วนขึ้น
มันบ่แน่นดอกแต่ว่าแขนมันสิกิ้ว
นั่นแหละมันแน่นนั่นในคิวมา
อยู่หักไว้ใน
มันบ่แน่นแต่ว่ามันสิกิ้ว
ลูกบ่เตียงบ่คือหมู่คือครูบ่ ไล่ออกมาผายบ่แขนหัก
แก้แล้วค่ะ
ตัดทิ้ง
ไล่ออกมาผายบ่แขนหัก
น่ะมันยังรวมแต่ว่า
แขนกิ้วอมร่องเลยบ่
ช่างมันเอ๊ะจนเป็นแผลกว่านี้มันยังเช้า <laughs> เอายังมาหัดให้แขนมันหน่อยแขนมันเลี้ยว
ไปเลย ตีเหรอพัน
เอาแบบนั้นเลยดิ
อาจจะก็เทพันเลยให้แข้งขาเลี้ยว ไม่ทันแล้วจำเนี่ยท่านจะไม่อ้วนบ่ทันแล้ว
ยังตายก้อนขอเห็ดที่สองมือเลยโอ้ยใจขาดเลย
เอาสกอตเทปมาพันเป็นหยังเพื่ออนาคตลูก
โอ้สมัยค่ะมีเงินเนี่ยบ่อยากเอาอ้วนเลย
ไปดูดไขมันติ
ดูกะอันตรายคือกันเลย
อันตรายนะ จะใช้พวกยา
อันนั้นนี่สิเฮ้ยนี่ที่เขาว่าไขมันลายเดี๋ยวซื้อยาในไล่ไขมันมากินได้จ้ะ ดูลองนี่
ละลายไขมัน ละลายไขมันริ่มเลือด
จากน้ำดิ้นหน่อยแล้ว
ผมแม่นนั่นละลายไขมันตามนี่วันนี้จากก็ยังไม่ได้เอาความขยะมา
อันยาชลาไขมันแบบ
มันข่อยส่งข่อยแบบบ่หมักนี่ นุ่งแบบเดียวนะแตกเลย
มันแห้งเยอะ
แตกเลยดอก
เยอะ
เดี๋ยวแพงบ่คือกันบ่แพงเจ้าเป็นแพงนี่เนาะ มันแพ้ผายอันข่อยมันแพ้มือนั่นเด้ มันขาด
มันแตกเข้าเนาะ
ยิบบุรีเขาต้องมายิบย่ำอีก
จะพ่อคงมีเงินอยู่ไงพี่น้องเอ้ย เมื่อก็ยังตาย
ไข่เป็นไข่ยังมาใช้เงินจีนี่ดิ
เพิ่นที่เพิ่นสิเมื่อเตรียมกระเป๋าเมื่อไรยังไปแซ่เมื่อระวังได้คนอื่นไอ้คนลูกชายมาแต่โรงเรียนน่ะ
ตายผู้เดียวได้
ตายผู้เดียวแล้วบ่เห็นนำได้เหรอ
กระโดดมือ เอฟซี
ไข่เนี่ยจะเคยไปจอยใกล้เนาะ
ป้าจอยก็ไปหน้าจะบ่ เดี๋ยวเราไปหน้าคือว่าเขาห้องตั้งแต่บ่ได้นะป้าจอยก็ยังเขาห้องเลย
เข้าห้องเรากับเขาห้องเรา
เฮียไปเฮียมันละอื่นไปเลยเนาะ
ใครอยู่ทันฮอด24ชั่วโมงมันทันได้เน่าคักรอบว่ะ
พอดีพอดีอันกำลังอัน
กำลังสิแข็งๆนิดนึง
เอา เจนนี่เนาะ
เดี๋ยวเราประตูไว้เด้อบอกคนน่ะ
ย่าน
เดี๋ยวประตูไว้เขาได้อะ
คอยยัน YouTube อยู่ใช้กันแล่นมา แต่ต่ำ
เกิดอะไรขึ้นกับสาวทองเดียว
แต่ต่ำแล้วไป
บ่ได้ให้ผู้คนเนาะแบบว่าถามนั่นนะถามมันใหม่ๆนะแบบก็สิเขียนคอนเทนต์ใช่นะ
คิดเขาคิด
เออ ตายย้อนสาเหตุอะไร ดูแล้วนะ
เงี้ยอยู่มันจมมันเมื่อยมันบ่กินข้าวมื้อนึงอะไรเนาะ
อืม อืม
อืม
มันบ่กินข้าวมื้อนึงมันว่ามันมีแต่อ้วก เขาพาไปหาหมอมันบ่ไปว่าแล้วเนาะ ตายเลย
เขียนคอนเทนต์ไว้ถ่าย
มันแบบว่ามันปุ่นท้องอะค่ะ เมาซาบูเมาหมูเมาหมู
กินต้มเห็ดไปชุกดีไปจักใช่บ่ใช่บ่ต้มเห็ดไปชุกวัน
เจ้าแม่นจ้ะ ทั้งเทื่อมันลงผสมกันเด้เทื่อเนาะ
นั่นเห็ดเฮาลงก่อนแล้วเฮาบ่แล้วขึ้น
เฮาบ่แม่น ลงแต่ว่าน้ำมันนะเฮาไปกินตัวอื่นสิเนาะ
อืม
อาจจะมีตัวนี้น่ะ
อืม
ก็เลยเมาป้าจอยก็เคยเมาป้าจอยก็อ้วกแตกอ้วกแตนสิแล้วแล้วก็อืดแล้วก็บ่อยาก
อันแหละ
มีเทื่อนึงข่อยไปกินหมูกระทะกินลายกินลายแล้วไปกินแบบกินน้ำมันลมไปกินอันนี้ได้น้ำเนี่ย
หยัง
อืม
มาอันนี้
ข่อยน่ะบ่ได้กินน้ำอัดลมนะ
มังนัด ไปกินมังนัดลงมานี่ป้าโตอยู่กับอยู่บ่ได้มารถจนสิตกรถ
ไป กิน แล้วแบบว่าเฮาเอาเฮ็ดลงสินะเฮาเฮ็ดลงผัดหมูนะสุกแต่ว่าเฮ็ดเฮาเพิ่งเอาลงแม่นบ่แล้วเฮาไปกินแค่หมู
ขี่จักรไปกินเด้
ฉันไหนค่อยกินบ่ได้ถ้าค่อยไปกินทั้งเกี่ยวก็ค่อยบ่ได้กินได้เท่าไหร่
สินะ ก็เลยแบบว่า กลับมาแล้วก็แบบปกตินี่เนาะเฮากลับมาตอนเช้านี่ท้องเฮาก็สิแวบเนาะ แวบแล้วมันก็สิบ่อืดบ่หยังอันนี้แบบอืดแล้วก็แบบบ่อยากหยังเลยแล้วก็
เจอก็กินนั่นตี้น่ะ ดีท็อกน่ะ ก็ทายเลย
กินดีท็อกก็กิน หากแต่ว่า พออัน มันเฮ็ดอืดแบบขึ้นมาแล้วก็เฮาอ้วกแตกอ้วกแตกถึงแบบว่า แล้วท้องมันก็ปั่นป่วนแล้วก็มันเฮ็ดชวนให้เฮาเมื่อยแล้วก็บ่อยากเข้าบ่อยากน้ำนะ เพิ่งสิเคยเป็นข่อยก็ได้
อืม
กระเพาะขึ้นแน่
แต่เก่าข่อยก็บ่เคยเป็นจักเทื่อ ก็ข่อยบ่ได้กินข้าวแน่
กระเพาะขึ้น
มันบ่อยากเด้มันมีแต่อยากหาก
อืม
กระเพาะกับแม่นกับมัน อย่างนี้สิเป็นไข้
ให้จักแล้วแหละนะ
ได้แล้วกินนะ กินซีอิ่มไม่ได้เลยเนี่ย
บ่อันนั้นน่ะจักแล้วแหละ
นี่ ยังไงมาโว้ย
บ่จักบ่รถ
ข้าวลำหมดนะ
ตายไง ตายไง
จักบ่รถ
ตายไงก็ชอบ
เดี๋ยวสิมาเดี๋ยวสิกินอยู่เขาย่านบ่อิ่มได้ข่อยเบิ่งอันนี้นะ
โอ้ย
เบิ่งเรียกปากไปพวก ให้กูปอบอยากคน
ปล่อยกินเลือดเลย เอ้า
ยังลูก
ยังไงล่ะ
ยั
เอ้ย
งอีหล่ะ
อย่าเดือ
ยันติดเจนนี่ว่ะโอ้ยบ่ทันแล้วแม่ไหวว่ะมา
ก่อนจะทานนะสิแบบ
เหนื่อย
แต่เช้าหยัดให้แต่อยู่อู มาหอดหยัดให้รถ
คือข่อยเป็นพยานยามใดก็ว่าจะเป็นโรคอีหยังวะไม่เอาลูกความดานบ่
ยัน มันติดลูกติดหลานมาเอาไป มานะเฮาใช่มันติดน้ำเขาเขาเป็นว่าอยู่กระจุกเขาเป็นว่าอยู่กระจุก เฮาพี่ติดน้ำเขานะ
ทีนี้เอ้ย
อะไรปะขาตะต่อนี่ฉีกจะตุ๊บ ตุ๊บ เคยวิวอ่ะขาตะต่อไปหาทานมอพุทโธเสียบขาตลอดนี่ ขาเขียดอันขาเขียดจะตัน คืออยากกินแบบว่า บ่อยากเขานะคืออยากแบบ จักแหละอยากกินแบบว่าอยากมากๆกับบ่แม่นอยากกินแบบว่า สดร้อนๆเปรี้ยวๆหวานๆสินะ
คือว่า
แม่ชอบขายปะ
ยังอยู่อันนั้นห้านนั้นได้ขายได้
มันหมด
ห้านอีนายนั่น
อยากเปรี้ยวๆหวานๆสินะ
อีนายซื้อเรา
บ่แซ่บมัน
อยากเปรี้ยวๆหวานๆแบบสด บ่ได้บอกไม่ต้องซื้อเส้นข้าวเปียกมาต้มกินเนาะ ละมาแล้วบ่
ก็ยังถุงหนึ่งบ่
ยังบ่
ยังเลย
ข้าวเปียกได้
เอ้า แต่บ่ได้อยู่ในตู้เด้
อยู่ใจ
ก็เห็นตู้แบ่งเอาไปหน้าอยู่ว่านี่ แต่ละแบ่งแล้วจะเจาะจะรอยใส่
ต้มข้าวเปียกอยู่นะ
ก็เห็นกับปลาเทือนเคยเห็นอยู่
บ่
อันอยู่หม่องอันไว้ม่วงเจข้างตู้เย็นนะ
พอได้สดน้ำมัน
ได้ก้อนเลือดอยู่ในเนาหรือเปล่า ก้อนเลือดก็ยังอยู่เลย
ก็เลือดแต่ปีที่แล้วนะ
แต่มันยังเหม็นอยู่เลย
แอนก็เลือดไก่
บ่ได้เน่าเลย อืม
ของ อยู่ไทย
คือของเราเคยตื่นมามันเน่าได้
ลูกสาว อันอีนายขายกุ้งเมื่อกี้นี่แล้วว่ะ โอ้ยเละไปแล้วค่ะนั่น ผู้หญิงหรือผู้ชายวะเราคิดว่าลูกฉันจะ แต่โอ้มันน่าลูกเนาะลูกเนาะน่าลูกเนาะอยู่ผู้หญิงผู้ชายแล้วว่ะผู้หญิงว่ะ ไผ่บ่ฮู้กะว่าใน TikTok นี่โอ้ยอีนายนี่คือลูกหลานแค่จะรับหน้ากันอยู่ สาวทองลูกเบิดบ้าน
แม่ว่าจะนี่
ลูกเบิดบ้านอันนี้ก็ลูกคนเล็ก ลูกคนเล็กลูกคนเล็กอันนี้ลูกคนเล็กอันนี้ลูกน้อยๆ
นี่
ข่อยอารมณ์ทับอิดไหนคือกันจะได้ลูก
สาวนางงามเลยเนาะหุ่นกันสาว
ไผกระทั่งมาถามข่อย ว่าไอ้ลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่รู้เลย
ตึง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 มัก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 เล็กน้อยมักเล็กน้อยมักเล็กน้อยมักน้อยน้อย ว่า เลี้ยงเอื้อยมันไงแล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงน้องมันต่อนี่นะ ว่า เอื้อยมันก็ยัดเขาแห่ไปได้รับจริงๆอีนี่ยังบ่ได้ลงแห่อีน้อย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 
มาบัดนี้
พอละ
แล้วบ่ได้เลยนี่
มาแม่ไปกินส่งก่อนเด้อ ตะจึงตึงตึงตะจึงตึงตะจึงตึงใครก็ต้องติดแม่อ้วนมาถูกคนหันละ
ก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไปนะแม่ไปเด้อฮะ กินแม่ไปนอนเด้อ
โอ้ยลูกว่า มา
กินกินกินสมก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาเฮ้ย
รอรอรอ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมา
ส้มมักม่วง
สมองม่วง เอาใครเนี่ยก็เอาได้ข่อยก็ได้
สองคนเลยดิ
อืม
เออ
สเลงสเลง เอาเบิร์ดเงินนี่ เนี่ย
ใช้มือเลย นี่เขากินตัวนี้
มีขาดไปแล้ว เรื่องของเรื่องมัน
กินแล้ว กินแล้วกับไว้ดิเดืองบ่
มีแห้งหยดยอ เดี๋ยวพอกินลงก่อน หอนบ้า บ้าที่ว่าเงินเนาะ
ถือขึ้นบ่เนี่ย
กินแล้วกับลูกฮอนบ้า
โอ้ย
เจ็บท้องฮอนบ้ามันบ่ฮ้อนข่อยนะแต่ว่ามันขึ้นท้อง บ่ได้กินข้าวได้เนาะกินมักชิดามักชิดามันยืงอยู่แล้วเนาะ มักชิดาให้ชวนเขาเช็ดเบิ้ล ถงส่งถงกระโปรงยองลง จุดเต็ม มันหวานอะ อยากได้ อยากล้มอะ
เคยกินแบบนี้เนาะ นี่พอจะมาให้จักหลายๆ
จะมากินแบบไหนอ่ะ
กินเธอละจับ
งั้นจะจับ
ให้กูกินเพอ ธรรมดานะไม่อ้วน
เดี๋ยว
กินบ้างมั้งไม่แข็ง
เอามา
แค่
จักหลายๆอ่ะ
เอามาจักเลยเนี่ยเปล่าคือจักเบิดเด้อ ตายตายด้วย
ได้กินศพมันไม่แห้งเยอะ
แย่มันหน่อยก็ไปเอาไม้คนแบบนี้จ้อย
มันนี้เบิดอยู่หรอกเนาะ เจ้าได้
จิตเปิดปะเนี่ย เปิดจิต
อย่าเบิ่งผู้อะไรดิ
อย่าชิดอย่าชิด
อย่าซีดยังวะ เฮ้ยกินน้ำกันกับอย่าซีดหลาย ยังบอกอย่าซีด
แล้วมันเห็นอะไรวะอย่าซีดอย่าซีดแล้วมันเห็นอะไร แล้วมันโยนจะถั่วเลยป่ะ
ของโปรดอ่ะ
เป็น อันเราเขามากินกินนี่แต่คำหนึ่งว่า มีแห้งอยู่โยดแล้วเขาบ่อยากไป
เขาอันยกมากกับบุกินบ่อยาก
นั่น มันคักบ่นี่ ตายตายเพราะออกกินนอกเลย
เขาซื้อมาไว้กินเอาบุกินกับมันเน่าถิ่มนี่ซื่อ
เมียนช่วยเขา
เขาเยอะ ถ้าบุเมียนได้สิเมียน เน่าทิ่มชื่อ สิได้เงินเหรอ แม่นบ่
บ่ได้คิดว่าบ่ว่าซื้อมานะยังเขาอยาก
เงินจ่อยเขา เอาบุกินมันก็เน่าเด้ ในตู้เย็น เหมือนปลาแห้งมันยังอยู่บ่ ปลารถแล้ว
ตะกี้บ่
ขี้ข้านเมียนแห้งนะมันแห้ง มันแห้งเลยปล่อยวะ ไม่มันแห้งนะ ของแห้งนะ เอาไว้ก่อน กินของเปียกก่อน เนาะ
ยังก็สินอนถิ่มชื่อติ
ของแห้งให้มันแห้งมา
พ่อบัดนี้
เอาอย่าแล้ว
กินกินไปอ่ะ
อืม มันจะได้ต่อไป
กินบ่อิ่มยังอยู่เลย อันพันคนอื่นน่ะจ้อย เพิ่นเนี่ยมันยังก็ชั่วเอาชั่วเอา
ยังไม่ได้กระกืนเอาอะ
ยำเลยกับเฮ้ยเอือ
เขาผัด เขาไม่ได้เขาผัดหยำไม่ได้บ่กินเลยตัวรถหยำไม่ได้ก็กืนเอาอะ
ยำอะไรของบุญนี่กินก็ซับเอาคือม่วงแค่มันแข็งก็ ซับเอา
อืม
โอ้ย ไปไหนอะจ้อย
อืม บ่อยากจ่อยละ ลงทุนมันไป มึงจ่อยกูเห็นมึงงามเกินนะ ก็เลยอ้วนว่ะ เฮ้ยว่ากูอ้วน มึงจ่อยมึงงามตายละ ว่ากูอ้วนขี้ได้เหรอ มึงจ่อยมึงงามตายอ่ะ
เงียบปิบอยู่
อืม
จอยกับจอยมีหมามีจงไงเนาะ
อืม คนกำลังฮิต กำลังฮิตแล้วคนอ้วน
จอยจอยมีหมามีจงเหมือนลมพัดกระปิวนะ
อ้วนมีหอกอ่ะ อ้วนมีหอกกับงามเนาะ แบบได้มีหอกจังไง
ให้มีหอ
คือข่อยอีกแล้ว
อืม
เด้ดิ
อืม
กินนี่สิอ้วกแตกกินน้ำ
เนี่ย
โอ้ยนะมันสิเอียดนุ่ม
ว่าเดี๋ยวนี้สิไปยอกมันนุ่มสิล่ะ
แม่เจ้ายังมัก มันมีห่อตัวแม่เจ้า ยังมักฮะ ที่ว่ามันก็ชัว ยังนะระวัง
ไป
ตะก่อยอันที่ว่ามันก็ชัวเนาะมันเดือดอันเฮ็ดกับข้าวให้กิน
งามอันมันก็งามจะดีงามอันเตี้ยแต่ก็อีแล้วอ่ะ
มันหลดงาม งามเป็นแต่เพลงตะก้อยอีหันตะว่า จักได้ไร
เจ้า
คำว่าตะก้อย ตอนนั้นตอนไหนว่าตอนนั้นที่เราว่า
เราสิว่าว่างามแต่ว่าอีแล้ว เนี่ยว่าของตะก้อยอ่ะ
อันที่ว่าตอนนั้นเนาะตอนผูกแขนน้องเจนนี่เนาะ ย่างไปย่างมาโอ้ยสอนมึงเด้ สอนมึงตัวน้อยงามได้เหรอ
อืม
อ้าวช่างว่าแท้ สิอ้วนกับบ่อ้วนสิจ้อยกับบ่จ้อยนะ <laughs> เบิ่งแนวนึงคือจ้อยเบิ่งแนวนึงคืออ้วนแล้วอ่ะ จะอ่อนมึงได้เหรอวะ ย่างกลับไปกลับมาตอนผูกแขนน้องเจนนี่นะ จะอ่อนได้บ่จะอ่อนได้จะอ่อนมึงเตี้ยได้แล้วเว้ายี
เพิ่นยังไม่ลืมเลยคำที่เราบอก
จำได้บ่
เออไม่ลืมได้ว่าแนวนั้นไอ้จุ้ยไปก็ย่องเพิ่น
ขนาดใช่ยังวะ อันตอนไปงานดองจ้านะ เหรอวะ เปลี่ยนกันได้เหรอวะงามแท้นี่เหรอ <laughs> ชินเลย
ตอนไหนวะ
ไปงานแต่งตาตาเนี่ย
ยังแต่งสาวตาชิโน่น่ะเอาละมาวะค่ะ
เขาเรามาเนี่ย
เห็นบ่
เหมาะแบบ
เห็นบ่
แม่เจ้าละ
ลืมเลยข่อยเพิ่นได้จื้อได้บ่ได้เพิ่น
มานี่แล้วอะ ขอย่างลงจากรถ
แม่นบ่เรามาหยัง มาดินซินี่
มาเล่น นั่งอยู่นะกับแม่ตู้ ว่าข่อยแวะมาเลย จังแวะเอาจ้ะ